อุ๊ โอ้ยฮะนี่มันอะไรกัน พวกเรา มันมาอีกแล้ว อ้า เออ อ้า หนีเร็วไม่นะไม่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้โชคดีจริงๆที่มีปีศาจสัตว์ร้ายแบบนี้มาให้พวกเราได้เจอจริงด้วยจริงด้วยข้าไม่ได้กินข้าวอิ่มแบบนี้มานานแล้ว มื้อนี้ข้าจะกินให้พุงกางเลยคอยดู พวกเราต้องฆ่ามันให้หมดพวกสัตว์ร้ายพวกนี้เราสามารถเอามาชำแหละและเอามากินได้ทั้งหมดฆ่ามัน อุ๊ อ้า อ้า หนีเร็วหนีเร็ว อุ้ยไม่นะนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว พวกมนุษย์พวกนี้มันเป็นใครกันถ้าในตอนนี้อยู่ถึงระดับครึ่งก้าวของราชาอสูรเลยนะเทียบได้กับครึ่งเทพของพวกมนุษย์ นี่มันเกิดอะไรขึ้น แค่คนธรรมดาในดินแดนแห่งนี้สามารถขว้างอาวุธมาทำร้ายพวกเราได้อย่างไรกัน ว้า เนื้อเนื้อนี่มันเนื้อทั้งนั้นเลยว้า จริงด้วยจริงด้วยในวันนี้พวกเราจะได้กินอาหารที่ดีกันสักที <laughs> ด้วยพลังปราณและเลือดแบบนี้แค่คนธรรมดา ก็สามารถฆ่าคนจากอาณาจักรดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่แปลกใจเลยสักนิด ที่สระน้ำแห่งการเกิดใหม่ จะแสดงอัตราส่วนบอกข้าว่า ถ้ากลืนกินคนเหล่านี้หนึ่งคน จะมีพลังเทียบเท่ากับกลืนกินคนธรรมดา10 คน หรืออาจจะเป็น100 คนก็ได้ นี่มันเกินกว่าที่ข้าคาดการไว้แล้ว เอาละ ข้าคงต้องตรวจดูที่นี่หน่อยแล้วกัน เพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาทั่วไป ก็มีความสามารถถึงขนาดนี้ ข้าจะต้องตรวจสอบดูสักหน่อย ว่ามีคนที่แข็งแกร่งมากกว่านี้อยู่อีกกี่คน ข้าจะไม่ยอมให้แผนการของข้านั้น จะต้องมาผิดพลาดเด็ดขาด โอ้โห ทำไมเขาถึงเป็นคนที่ตัวสูงอะไรเช่นนี้ แรงกดดันนี่ ข้าสามารถรับรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าดินแดนป่าเถื่อนแห่งนี้จะอยู่ในดินแดนเบื้องล่าง แต่ว่าความแข็งแกร่งของคนทั่วไปจากดินแดนแห่งนี้ ไม่ได้อ่อนแอหรือว่าแข็งแกร่งน้อยไปกว่าคนจากดินแดนชั้นบนเลยสักนิด นี่ สามี ดูเหมือนว่าในช่วง 2,000 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่ดินแดนแห่งนี้ถูกผนึก ไม่เพียงแต่ดินแดนแห่งนี้ ผู้คนจะไม่ได้อ่อนแอลงด้วยตาประทับของท่าน แต่ทว่าพวกเขาสามารถค้นพบวิธีที่จะฝึกฝนกายาให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น เอาล่ะ สามี จัดการมันเลย เดี๋ยวข้าจัดการให้ นี่แก เป็นคนนอกที่เข้ามาในดินแดนแห่งนี้ใช่หรือไม่ ใช่แล้วล่ะ ข้าเป็นคนที่อยู่จากดินแดนภายนอก แต่ว่า ข้า นั้น อันตราย คุณชาย ถ้าอย่างนั้นก็ตายซะ ข้ายังพูดไม่จบ ทำไมเจ้าถึงได้รีบร้อนขนาดนี้กันล่ะ การกระทำของเจ้าเมื่อกี้ มันแย่มากเลยนะ รู้หรือเปล่า คิดที่จะทำการลอบโจมตี โดยที่ไม่ให้ข้าเตรียมพร้อมอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห ท่านอาจารย์เก่งจังเลย แน่นอนอยู่แล้วสิซีเออ อาจารย์ของเจ้านะ เก่งที่สุดเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสรุปว่า เจ้าเป็นคนนอกจริงๆสินะ ถ้าอย่างนั้น มาลองอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่พอ แก เอาไปอีก ย่า พลังการโจมตีของเจ้า ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อะไรกัน นี่แก โดนการโจมตีเมื่อกี้ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย น้อย ถ้าอย่างนั้น อึก เกิดอะไรขึ้น ฉันดึงมันไม่ขึ้น มันเป็นไปได้ยังไงกัน นี่ แกน่ะ โจมตีข้ามาแล้ว2 ครั้งใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น ถึงคราวข้าโจมตีเจ้าบ้างก็แล้วกัน เอ๊ะ อ้า หือ อ้าว อะไรกันเนี่ย อาวุธของแก กากชะมัด ฉันกำลังเล่นสนุกสนุกเลย มันดันพังซะได้ อึก อึก ย่า น้อย มาลองอีกครั้งหนึ่ง ไม่จำเป็นแล้วล่ะ พอแล้ว ข้าขอยอมรับนะ ว่าร่างกายของเจ้านั้นแข็งแกร่ง แต่ว่า เจ้าไม่ใช่คนที่ข้าต้องการจะสู้ด้วย ดังนั้น เอ๊ะ ข้าจะทำให้มันจบเดี๋ยวนี้ โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ร่างกายนี้มันช่างสุดยอดจริงๆ เหลือเชื่อมาก โดนโจมตีไปถึงขนาดนั้น แต่ว่าร่างกายของเขาไม่เป็นอะไรเลย การป้องกันของมัน เทียบเท่ากับระดับอาณาจักรจักรพรรดิเลยนะเนี่ย น่าเสียดาย ถึงแม้จะมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ แต่ว่าพลังในการต่อสู้ของเขา มันช่างต่ำต้อยซะเหลือเกิน ไม่ต้องมาพูดมาก ในเมื่อแกเป็นฝ่ายชนะข้าแล้ว จะทำอะไรก็เชิญ ถ้าจะฆ่าก็รีบฆ่าซะ ข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก ข้าไม่ใช่ฆาตกรซะหน่อย นี่เจ้า เห็นข้าเป็นคนใจร้ายขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ แต่ว่านะ ข้าก็มีข้อแม้ เจ้าต้องตอบคำถามของข้ามาหนึ่งข้อ วังของจักรพรรดิ ที่ปกครองดินแดนทั้งหมดนี่ อยู่ที่ใด เหลือเชื่อ นั่นขนาดแค่หัวหน้าเผ่านะ ทำไมเขาถึงได้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ แม้แต่ในดินแดนชั้นบน ถ้าหากว่ามีพลังถึงขนาดนี้แล้วก็ สามารถปกครองคนเป็นจำนวนมากได้เลยทีเดียว คนที่มีพลังถึงระดับนั้น กลับถูกผู้ชายคนหนึ่ง เอาชนะได้อย่างง่ายดายเลยเหรอเนี่ย ดินแดนป่าเถื่อนแห่งนี้ มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ไหน ขอตรวจสอบหน่อยสิ เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ผู้ชายคนนี้ ข้าไม่สามารถตรวจสอบเขาได้ ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งระดับพลัง และการดำรงอยู่ของเจ้า ข้าไม่เชื่อหรอกนะว่า เจ้าจะปรากฏตัวขึ้นมาเองโดยที่ข้าจะไม่สามารถตรวจสอบเบาะแสอะไรจากเจ้าได้ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถตรวจสอบชีวิตของเจ้าในอดีตก่อนที่เจ้าจะมาเกิดใหม่ แต่ว่ามันก็ไม่ยากนักหรอกที่ข้าจะตรวจสอบชีวิตของเจ้าในปัจจุบันนี้ อะไรกัน นี่ข้าเพิ่งทำการตรวจสอบมันเองนะทำไมมันถึงใช้พลังวิญญาณของข้าไปถึง1 ใน 3แล้วล่ะเนี่ย อีกนิดเดียว เอ๊ะ อะไรกัน ไม่นะ น้อย ไม่จริงใช่ไหม นี่เขาคือ เย่ช้างเสวียน ทำไมกัน เย่ช้างเสวียน มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย ไม่ได้การละ นี่มันผิดพลาดผิดแผนไปหมด ข้าจะอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไป ข้าจะต้องไปบอกคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เย่ช้างเสวียน คนที่ปกครองอาณาจักรชั้นบน และอยู่อันดับหนึ่งของบันทึกรายชื่อสวรรค์มานานนับพันปี นี่เขายังมีชีวิตอยู่ ไม่ได้การละ ข้าไม่ต้องการให้มันขึ้นไปอาณาจักรชั้นบนข้าต้องรีบไปบอกคนอื่นไม่ได้ ไม่ได้ เขาจะต้องถูกจัดการก่อนที่ความแข็งแกร่งในอดีตของเขาจะฟื้นคืนกลับมา ไม่อย่างนั้นในชีวิตนี้ทั้งชีวิตข้าคงจะไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในบันทึกรายชื่อสวรรค์ลำดับต้นๆอย่างแน่นอน น้อย จะต้องฆ่ามันให้ได้ จะต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะแข็งแกร่งไปกว่านี้